สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมัดต่อหมัด มวยถูกคู่ เทียบหมัดต่อหมัด มหาไพรวัลย์ ศรีสุวรรณ ใครด่าเจ็บกว่า โดยยกแรกและจุดกำเนิดนั้นเริ่มมาจากพระมหาไพรวัลย์ ณ เวลานั้นได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ขอบคุณพระศาสนาที่มอบทุกอย่างให้แก่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้ ตลอดเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา ขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยม สื่อในทำนองว่าเตรียมตัวลาสิกขา ซึ่งทางด้านของนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้โพสต์ข้อความกล่าวถึงทรัพย์สินของพศที่ได้มาในขณะอยู่ในสมณเพศต้องตกเป็นของวัดเมื่อพระรูปนั้นลาสิกขา เว้นแต่จำหน่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ และได้โพสต์ข้อความต่อมาอีกว่า เราจะสนับสนุนให้คนมาบวชพระเพื่อแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง เมื่อได้มาอักโขแล้วก็ลาสิกขานำทรัพย์นั้นติดตัวไปเสวยสุขได้หรือ ก่อนที่ทางด้านพระมหาไพรวัลย์โต้ตอบกลับโดยระบุข้อความว่า ลุงศรีแกจะโง่แล้วขยัน หรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียว อาตมาไม่มีปัญหานะ แต่ทำไมช่องเจ็ดต้องพลอยบื้อพลอยบ้าจี้ตามลุงแกด้วย แล้วสื่อแบบนี้หรอที่สังคมจะฝากความประเทืองปัญญาอะไรได้ด้วย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองสาม มาตรา หนึ่งหกสองสาม ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นแต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม ปล.เรียนกฎหมายมาเพื่อที่จะโง่ขนาดนี้ เสียเวลาเรียนเพื่ออะไร ต่อมาในยุคที่สอง เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นไม่ได้ด่าผ่านโลกโซเชียล แต่ด่ากันผ่านโทรศัพท์ในรายการโหนกระแส โดยช่วงหนึ่งอดีตพระมหาไพรวัลย์ถูกถามถึงข้อความดังกล่าวของนายศรีสุวรรณ โดยทิดไพรวัลย์ตอบกลับว่าอยากฝากให้ลุงศรีมอบพรนี้ให้ตัวเอง เพราะปากของลุงศรีก็ใช่ย่อยเหมือนกัน ที่ฟ้องคนอื่นส่งเดช โบราณท่านพูดประโยคนึงไว้ ตนอยากฝากถึงลุงศรีว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ถ้าฟ้องคนอื่นมั่วซั่ว สักวันหนึ่งก็ต้องถูกฟ้องแน่นอน ซึ่งทางด้านของนายศรีสุวรรณก็ได้ตอบกลับหลังจากที่หนุ่มกรรชัยถามว่าติดใจอะไรกับทิดไพรวัลย์ไหม ซึ่งทางด้านนายศรีสุวรรณได้ตอบว่า ผมกับท่านไพรวัลย์มีเรื่องขัดใจกันตรงไหน ยืนยันว่าไม่มี เพียงแต่ว่ามุมมองอาจจะไม่สอดคล้องกันเท่านั้น เมื่อท่านสึกมาแล้วก็แสดงความยินดีด้วย คิดว่าท่านคงจะใช้ความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนเปรียญธรรมมามากมาย เอามาปรับใช้กับชีวิต เอาไปช่วยเหลือสังคม ในฐานะฆราวาสได้อย่างเต็มที่ ซึ่งก็จะเป็นคุณูปการมหาศาลกับสังคมไทย เพราะจะไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ต้องคอยกำหนดให้ท่านจะพูดไม่ได้ ยินดีด้วยซ้ำไปที่ท่านสึกมา จะได้ไม่ถูกใครมาค่อนแคะตำหนิติเตียน ส่วนยกที่สามยกล่าสุดนั้น เพจ เฟซบุ๊ก ของศรีสุวรรณได้กล่าวข้อความมีเนื้อหาว่า แต่งตัวจี๊ด ควงสาวรับงานพรีเซนเตอร์ ส่วนแม่นวลป่วยเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาล ไหนบอกสึกออกมาจะมาดูแลแม่ แต่กลับโชว์โง่ ระริกระรี ด่าคนเต็มโซเชียล เชื่อมโยงไปยังกับภาพที่ทิดไพรวัลย์ได้ถ่ายรูปคู่กับสาวสวยสองคนก่อนหน้านี้ ซึ่งในเวลาต่อมาในทวิตเตอร์ของทิดไพรวัลย์ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการเขียนข้อความพร้อมภาพประกอบว่าเขาแค่ขอถ่ายรูปก็ดิ้นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนสาด ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดอะไร ก็เสร่อแซะไปเรื่อย แซะแบบไม่มีสมอง ผมงอกบนหัว ไม่ช่วยอะไร แน่นอนว่า หลังจากคนดังศรีสุวรรณและทิดไพรวัลย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการเขียนข้อความลงในโลกออนไลน์ ทำให้ชาวเน็ตจับโยงว่าทั้งคู่ได้เปิดศึก ปล่อยวลีเด็ด เดือดสวนใส่กันแบบจัดเต็ม ด้วยการหยิบภาพข้อความของทั้งสองมาก๊อปในภาพเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทิดไพรวัลย์และศรีสุวรรณก็ไม่ได้เอ่ยหรือเขียนชื่อถึงกันแต่อย่างใด เพียงแต่ชาวเน็ตจับโยงประติดประต่อเรื่องราวกันเท่านั้น ต้องจ่อไมค์สัมภาษณ์ถามหาความจริงกับทั้งคู่อีกครั้ง ว่าหมายถึงหรือสื่อไปยังใคร หรือพุ่งเป้าไปตามที่ชาวเน็ตจับโยงกันหรือไม่ ต้องบอกว่าในอนาคตนั้นจะยังมีการตอบโต้กันไปมาแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องให้ชาวเน็ตได้ติดตามกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ